บ
สวัสดีครับ
อ่าพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ก็สไลด์
Global Trade
ครับ ก็เพิ่งส่งสไลด์ไปละสองร้อยห้าสิบห้าหน้านะ
อ๋อ โอ้โห
ก็บอกอยู่เลยไม่รู้จะสอนจบหรือเปล่านะวันเดียว
<laughs> จุกๆครับพี่ เต็มที่เลยครับ
ก็เลือกหุ้นดีๆไปให้หลายตัวหลายกลุ่มนะแต่ที่สำคัญก็คือหลักการนะไปยังไง
ครับ
เทรดยังไงบางทีเราก็สงสัยว่าหุ้นประเทศไหนดีไปยังไงเงี้ยที่เราไปฟังมาหุ้นอินโดดีเงี้ย
ครับ
ยังไม่มีดีเลย
โอ้โห
มันก็เหมือนเราอะนะ
เหมือนเรา
เออเวียดนามดีก็ก็ไม่เคยเห็นดีอะไรนะฮะ
ครับ
หุ้นเลยตัวถ้าไปซื้อก็มีพรีเมียม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันเข้าไปรายตัวไม่ได้เลยนะฮะก็ได้ไปแบบกองทุนนะฮะ
อ๋อ ครับ
นั่นก็จะเป็น ดี อาร์ นะฮะ ไปได้หลายช่องทางนะครับ
ครับ
อ่ะก็มาดูละกันตลาดนี้ก็เรียกว่าเป็นขาลงอยู่นะฮะ นะครับเวลาเราเล่นหุ้นอ่ะเราต้องเล่นหุ้นตลาดที่มันเป็นขาขึ้นนะฮะ
ครับ
นะครับอันนี้ตลาดเป็นขาลงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเล่นไม่ได้หมายถึงการเล่นเก็งกำไร ในขาขึ้นเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ภาพตลาดที่ภาพใหญ่เป็นขาลงก็เราเข้ามาแล้วก็มาศึกษาไว้นะฮะ
ครับ
ถ้าเราไปมัวแต่จะจะเล่นจะเทรดอยู่โดยที่ไม่เรียนรู้ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะว่าเอ๊ะเราจับหลักได้ไหมว่าไอ้การ
ครับ
การที่เราเล่นอยู่แล้วเสียหายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ครับ
ครับมันเกิดจากเราที่แบบว่าเป็นนักการพนันนะฮะเราจะเอาชนะอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
นะครับโดยที่ไม่ดูเลยนะครับ
ครับ
ว่า ที่คุณจะไปเชียงใหม่ตอนนี้มันอยู่สุราษฎร์เนี่ย แต่คุณจะไปเชียงใหม่
ครับ
ก็ไปสวนสวนสวนนะฮะ นะครับมันก็ลงไปนู่นน่ะตกมาเลเซียนู่นน่ะนะฮะพวกมันไปขาลงไงนะฮะ
ครับ
แต่เราก็พยายามที่จะซื้อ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 แล้วก็มีคนมาบอกว่ามัน แถวเนี้ยน่าซื้อน่าซื้อน่าซื้อนะครับ
ครับ
แล้วก็ ไม่ได้บอกว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนน่ะ มันก็ซื้อได้แต่ต้องเลือกตัวแล้วมันนานนะอีกหลายปีนะกว่ามันจะขึ้นนะฮะ โอ้
ครับ
เราหุ้นตัวนั้นต้องไปถูก disrupt นะต้องเป็นหุ้นที่แบบ มีความสามารถในการแข่งขันสูงยืนอยู่ได้นะครับ แล้วก็ อยู่ในธุรกิจที่ยังไงก็อยู่ได้ต่อไปอีกนานเนี่ยยั่งยืนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่รู้เราก็ซื้อมันทุกตัวแหละนะฮะ แต่สัดส่วนต่างราคาแบบเนี้ยคือเราต้องเรียนรู้นะครับการเข้ามาตลาดต้องเรียนรู้นะว่าสภาพตลาดแบบเนี้ย
ครับ
คุณเทรดไปคุณก็แพ้ นะครับ ที่วันก่อน โอ ที โอ เขาบอกเล่นได้เฉพาะเซียนนะ เซียนจริงไหมฮะ อ่ะวันหนึ่งซิลลิ่งโยนป้างขึ้นไปทิ้งจบเห็นไหมฮะ
ครับ
อ่าคนทิ้งจบไม่จบกลับไปซื้อใหม่อ่าเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้นะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ครับ
นะครับ ทีเฟกนะฮะ มาไหม เรียกมาเนี่ยนะฮะ แปดหกศูนย์เนี่ยเรียกมาเห็นไหมแปดหกหนึ่งเรียกลงมาเห็นไหมฮะ
ครับ
ต้องเรียกลงมาแล้วนะฮะเรียกลงมาก็ volume ตลาดไม่มีนะครับ ไม่อยากเสี่ยงนะฮะ อยากเสี่ยงก็ลงมากรอบล่างนะฮะ อ่ะล็อกไปแปดหกหนึ่งแปดหกสองนะฮะ แล้วก็ดูไปอย่างมากก็แปดห้าหกนะครับ เสาร์อาทิตย์ไม่อยากดูอะไรนะครับก็ไอ้นี่ลงมาเป็นขาลงแล้วใช่ไหม เนี่ยลงมาเป็นขาลงก็มีโอกาสที่จะ rebound เล่นไหมฮะ rebound ได้เท่าไหร่ก็แปด rebound ได้สักเท่าไหร่ดีเนี่ย โอ้แปดเจ็ดศูนย์ไหมแปดหกแปดไหมอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้การเล่นแบบเนี้ยมันก็ต้องแบบ มันมันไม่ได้ ไม่ได้ รอเล่นวันจันทร์ดีกว่าถูกไหม
ครับ
แบบเนี้ยนะครับส่วนคนที่ถือมาจากข้างบนก็แถวๆนี้ก็ ทยอยปิดได้นะครับไปถึงคนที่พักมาจากข้างบนนะฮะแปดแปดสี่ นะครับกรอบนี้ลากให้ดูตั้งนานแล้วนะครับแปดแปดสี่กับแปดหกศูนย์นะก็ได้ยี่สิบสี่จุดนะฮะ แล้วก็ถ้าจะลองเข้าไป ก็ลองได้นะเพราะมีแต้มต่อมายี่สิบสี่จุดใช่ไหมฮะ แล้วถ้าลองไปถ้าหลุดก็มีมีจุดไว้ stop loss นะครับ อันนี้ก็เล่นได้ไม่ยากนะฮะนะครับสำหรับคนที่ทำ ตามระบบนะฮะหรือทำถูกจังหวะเวลานะฮะ นะครับ แบบนี้ถ้า short short ง่ายไหมครับ
ครับใช่
ง่ายฮะ short ง่ายผมลงมาแล้วไง
ใช่
มัน short ง่ายแล้วตลาดมัน sideway ไงเพราะฉะนั้นจะ short ให้ลงอ่ะไม่ลงหรอก <laughs> เว้นแต่ว่าสิ่งที่เราไม่รู้คือมันมีข่าวร้ายแล้วก็นั่งดูไป ไม่เห็นมีอะไรไงแต่จงดาวโจนส์วันนี้ก็ปิดครึ่งวันอะไรเงี้ยไม่มีอะไรร้ายๆหรอกเพราะฉะนั้น อยู่ดีวันจันทร์จะลงลงยังไงน้ำมันเป็นยังไงน้ำมันก็อยู่ใน sideway อยู่นะครับ rebound ขึ้นมาก็ยังไม่ลงนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโซนแถวๆแปดหกสี่ก็น่าจะเป็นโซนที่ bet bet long นะ
ครับ
แปดหกศูนย์เนี่ยเพราะเราทำตามระบบมันลงมาแล้วเราก็ bet long ไปอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็รู้ว่า sideway นะครับ ให้นึกถึงคนเล่น โอ ที โอ วันก่อนนะขึ้นมาก็ขายไปอะไรเงี้ยนะครับตลาดไม่มีเงินนะครับมันเล่นเล่นเล่น มันค่อนข้างที่จะคาดหวังอะไรยากนะคือได้เท่าไหร่เอาไปอะไรเงี้ยนะครับอย่าไป นะฮะ อย่าไปคาดว่าจะได้เยอะเมื่อตลาดไม่มีเงินนะฮะ ทองคำนะครับคืนนี้เขาอยู่อีกครึ่งวันหรือเปล่า ก็ดูแล้วกันลงมากรอบล่างแล้วนะฮะแบบนี้ก็ง่ายที่จะลองนะฮะก็รอที่ใส่ทองคำก็ ต้องรอให้มันทำให้ตกใจนิดนึงแล้วกันนะครับ ตกใจสักเท่าไหร่ดีนะ
ครับ
หนึ่งเก้าแปดสี่ไหมสิบสิบสิบเหรียญไหมนะฮะ ทีนี้ข้อแบบนี้ก็ ตกใจก็ลองได้นะฮะ
ครับ
ว่าทางของ ระยะกลางระยะยาวก็ส่งหมดแปลว่าเป็นทางขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
ก็ อันนี้เป็นอ ทองคำนะครับ ค่าเงินนะฮะ ครับ เราเข้าใจมันเห็นไหมฮะลงมาปั๊บ ครับ พอเริ่มมีการ rebound เริ่ม rebound ก็เป็นเหมือนทุกครั้งอะ rebound นะฮะแล้วพอว่าเอ้าจะไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ก็จะเริ่ม เริ่มลงใหม่ อย่างนี้เป็น rebound ฮะ
ครับ
อันนี้ถือว่า rebound นะครับ อ่า ที่น่าจะเป็นที่สุดนะฮะอันนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยสามห้าจุดประมาณเนี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มันก็เป็นเหมือนว่าพอเด้งขึ้นไปบริเวณแนวต้าน แล้วก็ ต้องเสี่ยง short อะนะฮะเสี่ยง short stop loss ก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงเนี้ย สามห้าจุดเก้าเจ็ดนะครับ เด้งขึ้นไปก็เสี่ยง short มันเด้งเด้งเด้งนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเด้งตรงเนี้ย เห็นไหมครับเด้งลงไปเนี่ย stop loss ไปอยู่ตรงนี้สามหกจุดหนึ่งหนึ่งเด้งขึ้นไปก็ ก็เสี่ยง short นะครับ สุดท้ายมันก็ลงมาทำ new low นะครับมามากกว่านั้นนิดหน่อยก็ต้องนับคลื่น นะครับ ก็ต้องนับคลื่นนะมันยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะเห็นไหมฮะมันเปลี่ยนเป็นขาขึ้นไม่ได้นะ มันเปลี่ยนเป็นขาขึ้นไม่ได้ เป็นขาขึ้นนะมันต้องใช้เวลานานกว่าจะเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนใช้เวลาเป็นสัปดาห์นะเดี๋ยวนี้ก็เป็นการ rebound ตามแนวรับไป นะครับ บิตคอยน์นะฮะ ก็เป็น บิตคอยน์ก็อยู่ในช่วงของ อ่า ขาขึ้นอยู่นะฮะนะ breakout ขึ้นมานะฮะ แล้วก็อยู่ในโซนแถวนี้นะฮะ ไม่ไปไม่ไปไม่ไปสักทีนะครับ ก็เห็นเส้นแถวๆเนี้ยก็ก็เป็น เป็นร่องนะฮะเนี่ยลากไป ครับ ลากไปเนี่ย โซน long นะฮะ อ่าตอนนี้ยังยังอยู่ในจังหวะของการ long แล้วรอรอที่จะขึ้นไปปิดอยู่เพราะมัน divergence เห็นไหมฮะ
อ๋อครับ
นะครับ ก็มันจะไปจนกระทั่งเนี้ยเกิดเป็นสัญญาณซื้อใน time frame day นะครับ เกิดขึ้นนะฮะ อ่าก็เป็น อ่าสัญญาณซื้อ ที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะ อ่า คือถ้าขึ้นไปแล้วแล้วไหลลงอ่ะนะมีมีโอกาสจบนะฮะนี่มันมีโอกาสจบรอบนะฮะเพราะว่ามัน divergence
ครับ
ครับ time frame week เป็นยังไงก็ divergence ด้วยนะครับการปรับฐานก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการขึ้นไปโซนนะครับ แนวต้านต่อไป แนวต้านต่อไป ก็มาดูแนวต้านต่อไปอยู่ที่ตรงไหน ครับก็โซนแถวนี้เป็นแนวต้านนะแนวต้านแปลว่าบริเวณที่ก่อนหน้านั้นมีคนติดเยอะนะฮะ
ครับ
มันจะเป็นโซนโซนไปนะฮะเราก็หาโซนแนวต้านไป นะครับอันนี้สำคัญนะ gap นี้ปิดแล้วนะฮะ ปิด gap นี้แล้วเป็นขาขึ้นนะตาม time frame week เป็นขาขึ้นนะฮะ โซนก็จะอยู่โซนอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยมีลุ้นกันเลยนะฮะ ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องตรงนี้นะ
ครับ
แต่ตัวนี้เลยก็ได้นะครับถ้าเป็นสามเนี่ยนะครับเป็นสามก็ลองลองวัดง่ายๆดูก็ได้นะครับ แต่ระหว่างสั้นๆเนี่ยก็คือการ การเหวี่ยงตัวนี้ก็ อันนี้ต้องรับผิดชอบ จิตวิทยากันเองนะครับ รับผิดชอบกันเองนะแต่ถ้าแบบนี้ดูก็นะครับเนี่ยประมาณเนี้ย นะครับเนี่ยเห็นไหมประมาณกลางทางแล้วกันนะครับสี่หมื่นสี่หมื่นต้นๆประมาณเนี้ย แล้วก็อาจจะมีการปรับฐานมีการย่อนะครับ แต่ใครติดอยู่ นะฮะหรือมีอยู่แล้วก็รอปีหน้านะฮะปีหน้าเป็นปีของบิตคอยน์นะที่จะขึ้นได้ดีนะครับ
โอ้
สี่ปีมีครั้งนะฮะ ก็ตามดูไปแล้วกันนะครับเป็นเรื่องของ อ่าเรื่องของเฉพาะตัวของตราสารนะคือพวกนี้เป็นเรื่องความเชื่อหมดนะฮะ
ใช่
นะครับก็อย่าไปงมงายนะฮะความเชื่อมีสองอย่างนะครับศรัทธากับงมงายนะฮะอย่างมงายนะฮะ ครับ เคยเห็นพวกลัทธิไหมฮะลัทธิ ลัทธิที่สุดท้ายแล้วพากันไปตายหมดตายหมู่นึกออกไหมฮะ
ครับ
เอออันนี้ก็อันนี้ไม่ไม่ถึงอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับบิตคอยน์นี่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ก็บิตคอยน์ก็สามารถล่มสลายไปได้ชั่วคราวถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต มี
ใช่
อินเทอร์เน็ตก็ฟื้นใหม่ไม่ไม่หายไปไหนนะครับก็ node ยังอยู่ใช่ไหมมีอินเทอร์เน็ตต่อมาใหม่ก็ฟื้นขึ้นมาใหม่อีกก็เหมือนเป็น
ใช่ครับ
ของเด็กเล่นกับพี่อย่างหนึ่งนะครับที่
โหลดขึ้นไปอยู่บนดาวเทียมเลยด้วย
เออใช่ครับ แต่ถามว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างมันเป็นมันเป็นพี่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งของมนุษย์นะฮะ ที่เป็นการรวมตัวของรายย่อยที่เก่งมากถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าที่พยายามต่อสู้ระบบ ของการโอนเงินสมัยก่อนนะ นะฮะ
ใช่
ผ่านต่อสู้กับพวกที่ ที่มา หากินบนการโอนเงินทั้งๆที่มีอินเทอร์เน็ตแล้วนึกออกไหมฮะ
ครับ
คือมาอินเทอร์เน็ตแล้วการการโอนเงินมันต้องฟรีไงนะฮะก็เออก็เป็นการสร้างเครื่องมือที่มาสู้แล้ววัน
ครับ
แต่พอสุดท้ายนะมันก็ได้ประโยชน์ประโยชน์ที่ได้คือมันทำให้การโอนเงินไปต่างประเทศนะ มันก็ ราคาถูกไปเลยอะนะฮะ น่าจะถูกกว่าการที่จะเราโอนเหรียญบิตคอยน์แล้วก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ต้นทุนอ่าเห็นไหมฮะแต่มันก็เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์อย่างหนึ่ง ที่ที่เล่าให้ฟังว่าเหมือนกับสร้างไฟฟ้าขึ้นมาแล้วก็ไฟฟ้าก็ คนสร้างนะครับก็ได้จารึกชื่อไว้ว่าสร้างไฟฟ้าขึ้นมาใช่ไหม แต่คนสร้างไม่รวยอ่ะ
ใช่
ก็ต้องถือว่าบิตคอยน์มันมีประโยชน์ที่พูดอย่างนี้มาตลอดไป ว่าบิตคอยน์ก็ ถ้าสามารถพัฒนาระบบบล็อกเชนให้มันทำงานได้เร็วขึ้นนะนะฮะ อันนั้นก็ก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าเกิดมีคอมพิวเตอร์ระดับใหญ่ๆขึ้นมานะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถทำงานได้เร็ว กว่าแอปเป๋าตังค์ไงใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าคอมพิวเตอร์มันใหญ่ขึ้นนะฮะอันนั้นก็ระบบบล็อกเชนเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบิตคอยน์นะ นะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งถ้าโลกเรามันเจริญเติบโตไปโดยการใช้เงินดิจิทัลทั้งหมดผ่านระบบบล็อกเชนอันนี้ก็ต้อง ต้องสร้างรูปรูปปั้นบิตคอยน์ไว้ใช่ไหมว่าอันนี้นะเราเป็นคนสร้างนะระบบเทคโนโลยี
ใช่ เกิดมาพร้อมกัน
อ่ามาให้นะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ไปบูชาเหรียญบิตคอยน์ <laughs> คนละเรื่อง
<chuckles> ใช่
เออนะครับเป็นคนละเรื่องนั่นเป็นเรื่องความเชื่อนะครับเป็นเรื่องประโยชน์อ่ะมันมีมันเกิดขึ้นแล้วมันรอ มันรออ่าควอนตัมคอมพิวเตอร์แค่นั้นเลยนะฮะที่จะทำให้มัน
ครับ ใช่
สามารถที่จะเอามา run เรื่องของ อ่าเงินดิจิทัลเงินบาทดิจิทัลเงินดิจิทัลต่างๆนะฮะ ใน ในโลกใบนี้นะฮะก็เป็นประโยชน์กับมนุษยชาตินะครับ อ่ะก็ ตราสารก็มีประมาณนี้แหละนะครับส่วนหุ้นเนี่ยก็ว่ากันหลากหลายกันไปนะครับ ตาดีไล่ตาร้ายเสียนะครับอ่ะก็วันที่หนึ่งนะฮะ ต้นเดือนเดือนหน้านะครับก็อาจจะมีเรื่องของกองทุนขึ้นมานะครับ ฝรั่งเขาบอกมาบอกว่าก็เข้ามาซื้อเขารอขายอยู่นะ นะครับ ตั้งกองกันมาเท่าไหร่ก็ได้เขามีหุ้นจะขายเยอะเลยเขาไม่ short sell ด้วยเขาจะขายนะ
ครับ
นะครับใครว่าหุ้นแบงก์ดีก็ซื้อมานะครับเพราะว่าเขาก็จะขายเอาไหม ตอนนี้ที่เขายังไม่ขายเยอะเพราะว่าแรงซื้อพวกยูไม่มีนะถ้ายูสร้างแรงซื้อมาเขาก็จะขายให้
ครับ
เขามีขายเยอะนะครับฝรั่งมีหุ้นอยู่อีกสี่ล้านล้านนะฮะเชิญเชิญตั้งกองมาซื้อเลยเขาขายหมดฮะ ถ้าคิดว่าหุ้นดีก็ซื้อไปไม่ว่าอะไรนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นฝรั่งบอกมานะฮะ นะครับก็คนคิดไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็คิดแบบของเขาใช่ไหมเราก็คิดแบบของเราถ้าเรา คืองี้มันต้อง to be fair นะครับเอ็ดเวิร์ดว่าถ้าคุณคิดว่าหุ้นคุณดีของคุณดีคุณก็ซื้อไปสิ
ใช่ครับ
แต่คนอื่นเขาก็บอกว่ามันไม่ดีเขาก็ขายสิ มันไม่มีใครมาทุบเอาหุ้นเอาอะไรหรอกใช่ไหมวิธีคิดมันมันสมัยนี้มันไปไกลแล้วใช่ป่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าคุณคิดว่าหุ้นของคุณดีคุณก็ซื้อไปสิ ก็แค่นั้นเองรอไปสิบปีมีเงินปันผลไหม
ครับ
นะครับ คุณติดหุ้นอะไรกันมาคุณไปดูว่ามันดีป่ะล่ะถ้าคุณคิดว่าดีก็ถือไปสิคุณซื้อเพิ่มสิ ใช่ป่ะ
ใช่
อ่าอ่าแต่คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์คิดว่ามันไม่ดี อ่ะดีก็มีระยะสั้นกลางยาวอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเพราะฉะนั้นหุ้นสำคัญมากนะก็คือพื้นฐาน สำคัญพื้นฐานในความเชื่อของหุ้นก็คือว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ย มันจะต้องสุดท้ายมันต้อง generate income คือจ่ายปันผลได้นะครับเพราะตัวผลิตภัณฑ์ของหุ้นตัวนั้นนะครับมันจะต้องเป็นการเซิร์ฟให้ประโยชน์กับมนุษยชาติเหมือนบิตคอยน์ที่เขาสร้างบล็อกเชนมา เขาเลยมีค่าไงใช่ไหมเพราะเขาสร้างบล็อกเชนขึ้นมานี่ไงเหมือนกันผลิตภัณฑ์ของ พวกนี้นะครับแต่โรงไฟฟ้าไม่ใช่ไม่สร้างแล้วทำไมอ้าวโรงไฟฟ้าทำไมลงล่ะมันสร้างเกินไงมันก็เข้ากฎ demand supply
ใช่
มันก็จะมีกฎอยู่หลายกฎที่เราต้องไปเรียนรู้นะครับ
ปลายเยอะไป
อะไรที่สินค้าบริการของอะไรที่มัน มนุษย์มนุษย์ในภายภาคหน้าเขาใช้เนี่ยราคามันก็จะขึ้นถูกไหมครับ
ครับ
ไม่ทันราคามันก็จะขึ้นนะครับอ่า อันนี้ก็ ต้องเข้าใจเบสิกเริ่มต้นของการลงทุนก่อนนะแล้วพรุ่งนี้เราไปเปิดดูกันว่าหุ้นแห่งอนาคตมีหุ้นอะไรบ้าง
ครับ
เราดูเสร็จแล้วอาจจะเปลี่ยนใจนะฮะลืมตลาดหุ้นไทยไปเลย
<chuckles>
คือหุ้นเอาไว้ลงทุนจำไว้นะหุ้นเอาไว้ลงทุนนะฮะ หุ้นไม่ได้เอาไว้เก่งใครใครเล่นหุ้นแบบสไตล์เนี้ยนะครับ เจ เค เอ็น โอ ที โอ นะครับใครมีใครมี mindset คิดว่าจะรวยจากหุ้นพวกนี้นะที่บอกเลยนะฮะ มีคนคิดแบบนี้มาเยอะแล้วสุดท้ายเจ๊งหมด ครับ ไม่มีทางที่จะรวยกับหุ้นพวกนี้รวยก็รวยจำกัดนะฮะ
ใช่ครับ
ไปไม่ได้ impossible เลยนะครับ
ครับ
ก็ ระบบของเราก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุน เล่นไปนะครับแล้วมันก็จะเฉลยมาว่าไม่ได้อะไรกับมันที่ว่ามันเหมือนชักจูงให้เราไปเล่นการพนันมันทำให้เราไม่นิ่งนะฮะ
ใช่
แล้วมันก็คาดหวังอะไรไม่ได้เทคนิคก็ดูไม่ได้หรอกนะต้องถามคนปั่นว่าเขาจะทำอะไรนั่นเอง ครับ คำถามมีไหมครับ
ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อาจารย์นิพนธ์ครับ
ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรพูดจริงนะฮะ
อ่า แต่สักครู่นะฮะ อาจารย์สอบถามหุ้น ดี อาร์ แอล วี เอ็ม เอช ครับ ไม่เจอในเอกสารที่เรียนพรุ่งนี้ครับ
มันคือหุ้นอะไรฮะ
สอบถามหุ้น ดี อาร์ แอล วี เอ็ม เอช ครับ ไม่เจอในเอกสารที่เรียนพรุ่งนี้ เขาบอกงี้ฮะ
นี่ไปดูให้ก็ได้ นะ
ครับ
เป็น ดีอาร์
แอลวี เอ็มเอช
ดี อาร์ ใหม่นะครับเป็น ดี อาร์ที่บอกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่
ครับ อ๋อ
อ่าเขาเขาบอกมาเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปดูเลยมันสามารถดูได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ
ครับ
อ่า คือคิดว่า นะฮะ มันเข้ามาในช่วงที่เป็นขาลงของธุรกิจอะนะฮะ ครับ นะครับพรุ่งนี้ก็ไปดูดูก็อาจจะเป็นตัวนี้เวิร์กช็อปเลย
อ๋อ
นะครับก็ดูทำเวิร์กช็อปเลยก็ได้ ไม่ยากหรอกถ้ามีความรู้ก็ทำเองได้หมด นะครับ
ครับ
ใน ในเอกสารที่ให้ไปก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่า ดูอะไรบ้างแล้วต้องสรุปให้ได้ว่าต้องทำอะไรกับมันแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็อย่าไปบูชามันมันก็คือหุ้นตัวหนึ่งนะฮะความสามารถในการทำกำไรของมันรายได้ของมันลดลงไปมันก็ ก็อ่อนลงนะฮะแต่ตราบใดถ้าเรายังใช้ผลิตภัณฑ์เขาอยู่ขยายใช้อยู่ยังไม่มีใครมาแข่งกับเขานะ เขาก็โตไปเรื่อยๆ ครับ
ใช่
ประมาณนี้
โอเคครับ อาจารย์นิพนธ์ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับ กับอาจารย์นิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะครับผมนะ อ่ะ พี่ที่ขอมานะครับ หุ้นหลุยส์วิกตองนะฮะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวอาจารย์